โอ้จบแล้ว จบแล้วนะฮะ นี่ ธิดา นาคี เอา มีอีกชุดหนึ่งนะครับมีอีกชุดหนึ่ง โอ้เอฟเฟกต์สวยมากเลย ดูว่าเจ้าตัวเล็กไปเล่นฟองใน ฟองน้ำนะครับ ฟอง โอ้ช่างใหญ่ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ให้ทิปนะฮะ สาธุสาธุสาธุนะฮะ
จังได้มา คือไว้ยะถวยไทยพระศาสนา ศาสนาถวยไทยพระศาสนาองค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคาเจ้าองค์เทวาเอ่ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยการบูชามันมีให้มีได้เป็นกุศลผลบุญให้เฮาเอ่ยให้เป็นผลต่อโยสู่สุขสุภานิพพานพานิพพานพานิพพานสำราญลื่นรุ่งเรือง
โอ้ มาอีกแล้วนะครับสองร้อยนะฮะ
นิรันด
แม่ราตรีนะฮะ ใจเย็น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  ใจเย็น สวยมากครับโอ้ป้าแต๋นยิ้มไม่หุบเลย
เก่งเลย ซูมสกไกลเลยนะ ยอมแล้ว
โหรำสวยมากนะครับไม่ธรรมดานะครับผมได้ทิปไปสี่ร้อยนะฮะ ได้ทิปไปสี่ร้อยบาทนะครับ สวยมากครับอ่อนช้อยมากนะ
มืออาชีพมาก
ไม่ได้มารำประจำ
กี่ขวบครับเนี่ย เจ็ดขวบนะครับ น้องอาริส อาริส น้องอาริส เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่คำชะโนดนะครับ ก็เป็นการรำแก้บนนะฮะ รำแก้บน บรรยากาศก็ชื่นมื่นนะครับ ชื่นมื่น มีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มนะฮะ โอ้ของ สีดูของ ของยักษ์ โอ้ เกือบพันแล้วนะครับ
One, two, three. One, two, one, two, three. Good. น้องขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
อลิส อลิส
น้องจ๋าขอ
อ่ะกล้องนี้ฮะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะฮะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ